แม้ว่าในเวลานี้นะคะทั่วโลกจะจับจ้องไปกันที่ตะวันออกกลางค่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะช่วงชุลมุนชุลตุ้นช่วงทีเผลอเนี่ยแหละค่ะสหรัฐเองก็มาอยู่ที่บ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะที่อินโดแปซิฟิกค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะวันศุกร์ก่อนที่จะมีทางด้านของตะวันออกกลางเกิดขึ้นเนี่ยทางด้านของสามหนุ่มสามมุมนะคะไบเดน ผู้นำญี่ปุ่นแล้วก็ผู้นำฟิลิปปินส์ก็ไป อยู่กันที่ทำเนียบขาวแล้วก็ตอนนี้ออกมาเป็นรูปธรรมเรียบร้อยแล้วนะคะทางด้านของสหรัฐเองก็เอาประทัดนะคะไปไว้ที่เกาะลูซอนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเกาะลูซอนแอดเองก็รู้จักดีนะคะเพราะว่าเรือของคุณพ่อเคยไปขึ้นสินค้าที่แล้วก็ทางด้านของออสเตรเลียเนี่ยก็ดูเหมือนว่าความจริงใจเนี่ยหาลำบากนะคะถึงแม้ว่าจะกลับไปค้าขายกับจีนให้จีนดีใจนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอาของไปตั้งเหมือนกับเพื่อนๆนะคะแต่ว่าออสเตรเลียเนี่ยก็เพิ่มงบกลาโหมมันก็เป็นโดยอ้อมอะค่ะส่วนญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ส่งทีมไปช่วยฟิลิปปินส์นะคะอยู่ที่อินโดแปซิฟิกด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นในเวลานี้บ้านเรามันเกิดการเคลื่อนไหวที่สำคัญเกิดขึ้นแล้วนะคะหวังอี้เองก็นั่งไม่ติดค่ะล่าสุดไปหาวิโดโดนะคะผู้นำของ อินโดนีเซียก่อนที่เขาจะลาจากตำแหน่งไปนะคะคงไปฝากฝังไว้ให้เรียบร้อยค่ะแต่ว่าในอีกทางแม้ว่าสหรัฐจะไปปั่นป่วนอยู่ในอินโดแปซิฟิกนะคะแต่ว่าเจเน็ตเยเลนเนี่ยก็ยังต้องไปง้อจีนนะคะไปขอให้จีนช่วยมันก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมคะเยอรมนีเองนะคะก็ยังต้องมาหาสีจิ้นผิงด้วยเช่นเดียวกันค่ะส่วนในอินโดแปซิฟิกเนี่ยก็ไปกวนน้ำให้ขุ่นในเวลานี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากฝากเอาไว้นะคะว่า เหตุการณ์ในตะวันออกกลางเหตุการณ์ในรัสเซียยูเครนเนี่ยที่มันเห็นข่าวกันอยู่ในเวลานี้แต่บ้านเราตอนนี้เนี่ยก็จะต้องเฝ้าระวังบ้านของเราให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
รัสเซียเองก็ออกมาแสดงความห่วงใยนะคะเตือนว่าสหรัฐเนี่ยกำลังนำพาพายุลูกใหญ่มาสู่เอเชียนะคะ แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะล่าสุดทางด้านของรัฐมนตรีกลาโหมของจีนและก็สหรัฐก็ได้มีโอกาสหารือกันด้วยนะคะ ก็ต้องมีการเปิดช่องทางเอาไว้ค่ะสำหรับการเจรจาด้วยนะคะจีนเองก็พยายามใจเย็นอย่างที่สุดละค่ะใช้ทางด้านของหม่าอิงจิ๋วนะคะอดีตผู้นำของไต้หวันค่ะไปผูกสัมพันธ์นะคะให้เดินทางเยือนจีนแผ่นดินใหญ่สีจิ้นผิงเป็นคนต้อนรับด้วยตัวเองค่ะนอกจากนี้จีนยังได้ไปผูกมิตรกับทางด้านของดูเตอร์เต้นะคะผู้นำคนสำคัญของฟิลิปปินส์คนก่อนหน้านี้นะคะที่เขาก็ดูมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไม่ได้เป็นลูกแง่เหมือนกับคนปัจจุบันนะคะก็พยายามที่จะดูแลให้ดีที่สุดค่ะสำหรับจีนในเวลานี้นะคะแต่การที่สหรัฐเนี่ยเอาประทัดเข้ามานะคะมันก็ทำให้ชาวประมงชาวบ้านชาวเรือชาวเรือเนี่ยนะคะที่เขาจะต้องทำมาหากินในบริเวณนั้นเนี่ยก็ต้องไม่สบายอกสบายใจอย่างแน่นอน